เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story
สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์
สวัสดีครับพบกับ Big Talk Big Story วันนี้ผมอยู่กับคุณชัยฤทธิ์ยนต์เปี่ยมสวัสดีครับคุณชัยฤทธิ์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณวิษณุแล้วก็แฟนเพจของ PostToday เรานะครับ
ครับก็ วันนี้เราก็ยังให้ความสนใจทางด้านการเมืองอยู่นะครับโดยเฉพาะวันนี้เรามีการตั้ง
ครับ
หัวข้อไว้นะครับ ที่เราจะมาคุยกันว่า
อ่าฮะ
หลังจากที่บิ๊กตู่เนี่ยได้พ้นคดีนะครับเรื่องบ้านหลวงนะเมื่อวานนี้ที่ศาลตัดสินไปทางข้างหน้าเนี่ยเรายังเห็นว่ายังไม่ใช่ราบรื่นนะทีเดียวพ้นแล้วแต่ก็ยังมี
ครับ อ่า ไม่ราบรื่นเหรอ
วิกฤตต่างๆนะที่
ครับ
บิ๊กตู่เองก็ไม่ใช่ว่าจะไปง่ายผมยังมองว่ายังไงก็ยังสาหัสอยู่นะ
อืม ครับไม่ได้เลยด้วยกลีบกุหลาบ
อาจจะ ไปอย่างนั้นนะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเข้าสู่ในการวิเคราะห์ประเด็นทางการเมืองนะครับวันนี้ก็มีเรื่องร้อนๆนะครับเรื่องที่อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะเรื่องปัญหาน้ำท่วมนะฮะแล้วก็เรื่องโควิดนะครับซึ่งสองเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับ
ครับ ครับผม อืม
ในประเด็นที่จะต้องให้ความช่วยเหลือณขณะนี้ก็ต้องส่งใจไปช่วยหรือนะครับชาวใต้นะครับโดยเฉพาะ14
ครับ ฮะ
จังหวัดภาคใต้นะเวลานี้โอ้น้ำท่วมหนักนะคุณชลิต
อ่า ครับ โดยเฉพาะใน7จังหวัดภาคใต้สุราษฎร์นครศรีธรรมราชพัทลุงเนี่ยนะฮะหนักตอนนี้
ครับ ครับ
ครับ
ที่นครศรีธรรมราชเนี่ยตอนนี้มีผู้เสียชีวิตแล้วนะ8 ศพนะคุณชลิต 8 แล้วนะครับ
8เหรออ๋อ8แล้วนะอ๋อเมื่อกี้ยัง7อยู่อันนี้8 แล้วอืมครับ
8 แล้วนะครับ ซึ่งในหลายอำเภอใน23 อำเภอนะ
ครับ
น้ำท่วมหนักมากนะที่นครศรีธรรมราช
อืม ครับ
โดยเฉพาะที่ ท่าสลานะ
อืม
นพิตำ
ครับ
นะลานสกา
ครับ
นี่อันนี้ก็หนักเลย
อ่าเห็นว่าวันนี้นี่ก็สถานการณ์นี่ตกมาอยู่นะยังตกต่อเนื่องแล้วก็มีการเรียกว่าถนนสะพานขาดหลายแห่ง
ครับยังตกต่อเนื่องอยู่ฮะ ครับ ครับ
รวมไปถึงเรื่องของการรถไฟก็ประกาศหยุดเดินทางลงไปในพื้นที่ที่ มีน้ำท่วมนะครับ9สายนะครับ
ครับ
แล้วก็วันนี้คุณนิพนธ์บุญญามณีนะครับรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยบอกว่าเนี่ยฝนที่ตกหนักนะครับ23 อำเภอในจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยหนักที่สุด7อำเภอถือว่าหนักที่สุดในรอบ50 ปีเลย
ครับ
50 ปีนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิตวันนี้นะครับโดยเฉพาะ1รายนะครับเท่าที่ติดตามข่าวมาก็คือว่า มีผู้สูงอายุท่านหนึ่งท่านไม่ยอมก็เรียกว่าห่วงบ้านก็ไม่ได้ออกจากบ้านก็เลยโดนน้ำท่วมสนิทนะครับ
ครับ ครับที
มิดหลังเลย่ นะครับ
อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ท่าวังฮะ
ครับ ครับผม
ผมก็เป็นคนนครศรีธรรมราชนะคุณชลิต
อำเภออะไร
ผมอยู่ท่าศาลา
ท่าศาลานี่โดนไหม
ก็โดนเหมือนกันนะครับก็เยอะแต่ว่าพื้นที่อย่างที่บอกครับตอนนี้คือว่า
ครับ
มันต่อเนื่องกันท่าศาลานะครับสีชนแล้วก็
ครับ
นพิตำ นะนพิตำก็หนักมากเหมือนกัน
ครับ
เมื่อคืนนี้ที่นครเนี่ยนพิตำนี่ก็300กว่ามิลลิเมตรนะหมายถึงว่าตกหนักมาก
ครับ
สะพานคลองปลายซึ่งเชื่อมระหว่างอำเภอท่าศาลากับอำเภอนพิตำขาดเลย
ครับ
ตอนนี้ก็ประชาชนถ้าพูดกันตามภาษาก็คือว่าไม่สามารถเขาเรียกว่าสัญจรระหว่างอำเภอกันได้
ครับ
นะก็เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าตัดขาดจากโลกภายนอกพอสมควรก็มีไฟดับแล้วก็โทรศัพท์เนี่ยก็ติดต่อยากนะ
ครับ ครับ
ผมก็พยายามติดต่อญาติว่าเป็นยังไงบ้างอะไรต่างๆเนี่ยก็ดูค่อนข้างจะลำบาก
บ้านคุณวิษณุยังไม่ท่วมเพราะว่าอยู่ในที่สูงอยู่แต่ว่า
ก็ท่วมเหมือนกันอยู่รอบแต่ว่าผมอยู่ใกล้ชายทะเล
อ๋อ
อยู่ที่ท่าศาลาใกล้ชายทะเลน้ำก็จะไหลออกไปได้ง่ายนะครับแต่ว่ารอบๆก็น้ำท่วมหมดเหมือนกันฉะนั้นเนี่ยครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นวิกฤตหนักอยู่เหมือนกันคุณชลิตนอกจากที่นครศรีธรรมราชแล้วก็ยังมีที่
ครับ ครับ
จังหวัดสุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ธานี
นะสุราษฎร์ธานีก็ถือว่าหนักเหมือนกันนะ
ครับ
เพราะว่าน้ำบางส่วนจากนครศรีธรรมราชก็จะไหลไปที่สุราษฎร์ธานีนะมันจะทำให้ น้ำเนี่ยคือจริงๆแล้วที่ทางใต้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยน้ำจะท่วมไม่นานก็อาจจะวันสองวันก็จะลดลง
ครับ คือเป็นช่วงมรสุมปกติพฤศจิกายนธันวาคมก็จะเป็นช่วงมรสุมอยู่แล้วใช่ไหมครับนะฮะ
ครับ ครับ ในหลายพื้นที่บ้านเพื่อนของผมเนี่ยส่วนใหญ่ที่ดูตาม Facebook ที่มีการคุยกันในกลุ่มไลน์นะในต่างจังหวัดเนี่ยก็น้ำเริ่มทยอยลดในบ้านแล้วตัวบ้านอะไรต่างๆแต่ว่าพื้นที่ลุ่มอะไรต่างๆเนี่ยยังน่าห่วงอยู่เหมือนกันเพราะฝนยังไม่ได้หยุดตก
ครับ ครับ เขาบอกว่านะครับคุณสมเกียรติประจำวงนะครับเลขาสทนชนะครับสำนักงานทรัพยากรน้ำ
ครับ
แห่งชาติบอกว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปไปจนถึงวันที่8ธันวาคมเนี่ยฝนจะลดลงอย่างมากนะครับ
ครับ
ก็เป็นโอกาสดีที่จะมีการระบายมวลน้ำออกจากพื้นที่แล้วก็ไปสู่ทะเลนะครับแต่ว่าในวันที่9ธันวาคมเนี่ยปริมาณฝนก็จะมีแต่ว่าจะยังไม่รุนแรงจะตกหนักเป็นแห่งๆโดยเฉพาะใน3จังหวัดภาคใต้ปัตตานียะลานราธิวาสนะครับโดยรวมเนี่ยนะครับในช่วง3เดือนที่
ครับ
คาดการณ์นะตั้งแต่เดือนธันวาคมเนี่ยเดือนนี้จนถึงเดือนกุมภาพันธ์นะครับปีหน้าเนี่ยภาคใต้จะมีฝนตกมากกว่าค่าปกติประมาณ 20% ก็ยังต่อเนื่องอยู่จนถึงกุมภาพันธ์
คือกรมอุตุนิยมวิทยานะได้ประกาศนะฮะ
ครับ
ฉบับที่ 18 นะเมื่อตอนเวลา 5 โมงเย็นในวันนี้นะครับก็บอกว่า
ครับ
มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ยังคงกำลังแรงนะครับสำหรับหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับก็บอกว่าเคลื่อนปกคลุมช่องแคบมะละกาทำให้บริเวณภาคใต้ยังมีฝน
อืม ครับ
ตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลายะลานราระนองพังงาภูเก็ตนะกระบี่ตรังและสตูล
ครับ
เขาบอกว่าขอให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยในบริเวณดังกล่าวโดยเฉพาะบริเวณลาดเชิงเขาและพื้นที่ลุ่มต่างๆระวังอันตรายจากฝนตกหนักนะเพราะว่าฝนตกหนักเนี่ยจะทำให้พื้นที่ที่ใกล้บริเวณภูเขาอะไรต่างๆเนี่ยน้ำมันอุ้มไว้ใช่ไหมพอถึงเวลาหนึ่งเนี่ยมันก็จะไหลลงมาอย่างแรงอย่างเงี้ยมันก็
อืม ครับ อ่า อ่า ครับ
อาจจะทำให้ น้ำป่าไหลหลากนะลงมากระทบบ้านเรือนพี่น้องประชาชนได้นะครับสำหรับบริเวณอ่าวไทยและอันดามันนะครับตอนนี้บอกว่า
อืม
มีกำลังแรงนะโดยเฉพาะอ่าวไทยตอนบนทะเลอันดามันคลื่นสูงประมาณ2เมตร
อืม
อ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่ชุมพรลงไปคลื่นสูงประมาณ 2-3 เมตรนะครับบริเวณที่มีฟ้าฝนคะนองคลื่นจะสูง3เมตรนี่ครับขอให้ประชาชนที่อยู่ชายฝั่งภาคตะวันออกนะครับระวัง
อืม ครับ
คลื่นลมแรงที่ซัดเข้ามาฝั่งและชาวเรือควร งดเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับตั้งแต่
ครับ อืม
ควรงดออกจากฝั่งนะตั้งแต่วันที่4ธันวาคมเป็นต้นไปนะครับ
ครับ ก็พรุ่งนี้จะเบาลงหน่อยนะก็จะเป็นช่วงที่อาจจะเรียกว่าได้คลี่คลายสถานการณ์บ้างนะหายใจหายคอลง
นะ ครับ ก็ในส่วนของนายกรัฐมนตรีนะก็สั่งเร่ง
นะครับ อืม
ช่วยเหลือน้ำท่วมนะให้ฟื้นฟูโดยเร็ว
นะ ครับแต่ยังไม่เดินทางยังไม่รีบ
ยังไม่เดินทางไปนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะคุณอนุชาโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะก็บอกว่า
ครับ อ่า
พลเอกประยุทธ์เนี่ยได้สั่งการนะได้รับรายงานแล้วบอกว่านี่มี7จังหวัดไป58อำเภอที่ได้ผลกระทบ เสียหายหนักหนักก็คือสุราษฎร์นครพัทลุงตรังนะอย่างที่เรารายงานไปว่ามี7จังหวัดที่หนักๆนะครับ
ครับ
คุณอนุชาบอกว่านายกมีความเป็นห่วงนะถึงสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดภาคใต้ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่เตรียมพร้อมนะในการระดมพลอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องจักรสาธารณภัยจากทุกหน่วยงาน
อืม
นะครับจากทั้งทหารฝ่ายพลเรือนตำรวจมูลนิธิอะไรต่างๆเนี่ยคือระดมกันไปทุกส่วนนะเวลานี้แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าพื้นที่ที่น้ำท่วมเนี่ยเป็นบริเวณกว้าง
ครับ ฮะ อืม ครับ
นะอาจจะช่วยเหลือกันได้ไม่ทั่วถึงได้ในช่วงจังหวะนี้นะครับก็
อืม ครับ
ต้อง
ส่งแรงใจกันนะครับประชาชนชาวไทยทุกคนนะครับ
ส่งแรงใจกันไปนะครับ ผมว่าคนไทยเวลานี้ก็ให้ความสนใจนะ
อ่า ก็พักการเมืองไว้หน่อยช่วงนี้การเมืองกำลังจะร้อนเบาๆลงนะก็อาจจะมาช่วยเหลือ อะไร
คือจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาเรื่องความช่วยเหลือในทุกคนก็พยายามนะ
ให้ความช่วยเหลือกัน ครับ
คือวันนี้ผมว่าหน่วยงานทั้งภาครัฐทั้งเอกชนก็ดีทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลนะก็
ครับ
ทางการเมืองเนี่ยผมว่าก็ส่งใจไปช่วยกันนะครับช่วยได้ที่ช่วยกันในการที่จะบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับอันนี้ก็ให้เห็นภาพรวมว่า
อืม ครับ
คนในประเทศนะทุกภาคส่วนนะให้ความสนใจที่จะ
ครับ
มุ่งให้ความช่วยเหลือนะครับเกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วมในจังหวัด14ใน14จังหวัดภาคใต้นะครับ
ฮะ ครับอืมฮะ
ทีนี้นอกจาก ฝนตกน้ำท่วมหนักในภาคใต้แล้วนะครับ
ครับ
ปัญหาโควิด
ปัญหาโควิดวันนี้
ก็นี่ก็ยังน่ากลัวอยู่นะคุณชลิต
คือใช่น่ากลัวมากเลย
ครับ
<laughs> น่ากลัวแต่ก็อย่าตื่นตระหนกไปนะก็มีสติ
ครับ
ก็หลังจากที่มีการติดภายในประเทศ10 คน
ครับ
นะครับ10 คนยอดเมื่อวานนะจากท่าขี้เหล็กที่สาวไทยเนี่ยไป
พม่ามา
พม่ามาแล้วก็กลับมาลักลอบกลับมา10 คนนะวันนี้มีสถานการณ์คืบหน้าล่าสุดติดเพิ่มมาอีก4 คน
คือไปตรวจสอบเพิ่มสำหรับคนที่มีเสี่ยงใช่ไหม
ครับ ครับ4 คนคือเป็นกลุ่มที่มาจากท่าขี้เหล็กเนี่ยที่เขาขอเดินทางกลับมาอย่างเป็นทางการ
ครับ
31 คนไม่ได้มีการเดินทางกลับอย่างเป็นทางการนะก็เข้า local quarantine ใน4 คนที่ผมบอกสักครู่เนี่ยนะครับก็คือว่า3 คนเนี่ยเข้ามาอยู่ในระบบ
ครับ
นะก็เป็นการตรวจในระบบแต่อีกคนนึงเนี่ยก็เป็นการลักลอบนะครับตรวจพบนะก็
ก็ยังลักลอบเข้ามาอีกเหรอคุณเจนิต
ราย ก็มีการตรวจพบว่ามีอีก1รายนะก็สรุปว่ามีการติดทั้งหมดตอนนี้11ราย
ครับ
นะ11รายที่มีการตอนนี้อยู่ในโรงพยาบาลหมดแล้วแต่ว่า11รายเนี่ยที่กระจุยกระจายไปในช่วงที่ติดแล้วเนี่ย
ไปสัมผัสนะครับไปอัตราเสี่ยงหรือไป
ครับ
ที่ไหนต่างๆเนี่ยตอนนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขเองนะครับก็พยายามที่จะควานหาว่าไอ้กลุ่มไหนเสี่ยงจะได้เอามาจะได้ไปตรวจสอบจะได้ไป
ครับ ครับ
เช็คดูว่าติดไม่ติดหรืออะไรยังไง
โดยเฉพาะรายเนี่ยรายที่11เนี่ยนะครับรายที่11เนี่ยก็เป็นกลุ่มเดียวกันกับเพื่อนสาวที่เป็นผู้ป่วยที่พะเยานะครับไทม์ไลน์นะครับวันนี้คุณหมอสาธารณสุขที่จังหวัดเชียงรายนะครับก็ไล่เรียงไทม์ไลน์นะครับว่าตั้งแต่ในช่วงสำคัญคือ28พฤศจิกายนเนี่ยก็
ครับ
ผู้ป่วยเนี่ยพอกลับเข้ามาเนี่ยก็มีการไปทำงานร้านอาหารนะตามปกติวันที่29พฤศจิกายนเนี่ยก็พักผ่อนกับเพื่อนนะในช่วงเย็นเนี่ย ไปที่ Farm Festival จนถึง5ทุ่มแล้วก็เที่ยวต่อที่สถานบันเทิง
ครับ
ที่จังหวัดเชียงรายแล้วก็สังสรรค์กันอีกมีสังสรรค์กันอีก 5 ถึงตี
ครับดูแล้วนี่โอ้โหคนที่เสี่ยงในการสัมผัสนี่สูงมากนะคุณชลิต
5 นะ ครับ ครับ แล้วก็วันที่1เนี่ยช่วง8 โมงเช้าเดินทางกลับด้วยรถโดยสารประจำทางตอนเย็นก็ไปกินอาหารที่ร้านอาหารตามปกติแล้วก็จนวันที่2เนี่ยมาทราบข่าวอาการป่วยแล้วก็เข้ารับการตรวจอยู่ตอนนี้ รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งนะครับก็สรุปเป็น11ราย11รายนี่ยังมีที่จะ เข้ามาอีกนะคือเข้ามาอีกเนี่ยอย่างเป็นทางการเนี่ยก็แจ้งยอดมาต้องคือเขาบอกมีทั้งหมด180คน
ครับ ครับ
นะที่ไปทำงานอยู่ที่ วันจีวัน
ครับ
นะครับวันจีวันที่ท่าขี้เหล็กแต่ทีนี้เรายังไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ที่10คนที่ตรวจได้เนี่ยมีกี่คนที่ออกมาแล้วลักลอบมาแล้ว
คือตอนหลังๆเนี่ยที่บริเวณชายแดนเนี่ยนะมันก็ความเข้มข้นก็อาจจะลดลงหลังจากที่ภายในประเทศเราไม่ค่อยจะติดกันจากนั้นเนี่ยจริงๆข่าวที่เพื่อนบ้านติดกันเราก็มีมาพอสมควรนะคุณชลิตแต่ว่าเอาละ
นะ ครับ อืม อืม ครับ
ตอนนี้เมื่อตรวจพบแล้วนะทางกองทัพเองอะไรเองก็พยายามไปเข้มงวดตามบริเวณชายแดนนะ
ครับ
แล้วก็คนที่ลักลอบเข้ามาก็ถือว่าเป็นความผิดนะคุณชลิต
เป็นความผิด
นะ
นะที่สำคัญคือว่าเนี่ยมันปล่อยให้มีการลักลอบได้ไงทั้งที่มีการตึงกำลังนะแสดงว่าต้องมีขบวนกา
ครับ
รระหว่างเอกชนคนหรือว่าไม่รู้จะมีเจ้าหน้าที่หรือเปล่าทั้งที่เจ้าหน้าที่ก็ยืนยันว่าตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะมีการจ่ายค่าหัวคิว500
ครับ คือผม
บาท1,000 บาทหรือกระทั่งไปถึง10,000
มัน
บาทเนี่ย
ครับ
นะ
คือผมว่าถ้าเจ้าหน้าที่เอาจริงมันก็มาไม่ได้หรอกคุณชลิตแต่ว่าก็ในพื้นที่อย่างที่บอกเลยครับว่ามันอาจจะมีช่องธรรมชาติ
ครับ ค
ช่องที่ธรรมชาตินี่คือเจ้าหน้าที่รู้นะไม่ใช่ไม่รู้นะ
ือเคสเนี้ยมันไม่ใช่ที่มันเป็นการติดแบบว่าฝรั่งเดินทางมาหรือใครเดินทางมาแต่นี่มันเป็นการแบบคนไทยเนี่ยที่แอบ
ฮะ ครับ ฮะ เข้าไปบริเวณชายแดน
ไป แล้วก็แอบกลับมาโดยที่การไปกลับเนี่ยมันมีการ
ครับ ไม่ได้มีการตรวจสอบไม่ได้มีการกักตัว
และมีการจ่ายเงินตรงนี้มีการจ่ายเงินนะ
ครับ อ่ะอันนี้เป็นเรื่องร้อนๆที่เรานำมาพูดมาบอกกล่าวให้กับแฟนเพจของเราได้รับทราบข้อมูลข้อเท็จจริงแล้วก็จะได้ระมัดระวังกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องโควิดก็ยังประมาทไม่ได้เพราะหลายประเทศณเวลานี้นะครับก็
ครับ อืม ครับ
ยังปิดประเทศรับมือกันอยู่เหมือนกันนะคุณชลิตนะ
ครับ
ครับอ่ะ สองเรื่องนี้ก็ เห็นภาพนะครับว่าประเทศเราก็ยังต้องเผชิญวิกฤตทั้งเรื่องน้ำท่วมทั้งเรื่องโควิดนะครับทีนี้ประเด็นใหญ่ยังอยู่ที่เรื่อง การเมืองเรื่องการเมืองก็ยังร้อนอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับแม้ว่าเมื่อวานนี้นะครับศาลรัฐธรรมนูญนะได้ตัดสินนะครับให้นายกรัฐมนตรีไม่ผิดในกรณีที่
อืม ครับ
อยู่ บ้านพักหลวงนะครับหรือบ้านพักของกองทัพบกนะครับก็แน่นอนว่า
ครับ มาติ 9-0เลย
มติ 9-0 มีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะ
อืม
กลุ่มชุมนุมราษฎรเมื่อวานนี้ที่ปักหลักที่
ครับ
ห้าแยกลาดพร้าวนะก็เปิดเวทีกัน
ครับ อืม
นี่การไปเปิดเวทีดังกล่าวแน่นอนว่าวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญนะ
อ่า
ก็ได้ไปแจ้งความดำเนินคดี
กับเพนกวิน
กับ เพนกวินแล้วก็ยังไม่ใช่เพนกวินคนเดียวนะ
นะที่ครับ อ่า
ตอนนี้ก็คือใคร
จะมีอีกเรื่อยๆ
มีอีกเรื่อยๆนะ
เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเขามีการทั้งชุมนุมและมีการแบบว่าอะไรทำภาพจำลองนะและมีการใช้สัญลักษณ์แล้วก็มีการโพสต์
แล้วโทษก็แรงพอสมควรนะคุณชลิต
แรงอยู่ผมดูอยู่ทุบศาลพระภูมิก็ดีหรือมีการใช้คำพูดเนี่ยแล้วรวมไปถึงการโพสต์
ฮะ ครับ
Facebook เนี่ยด้วยคำพูดที่มันหมิ่นอะนะก็เข้าใจว่ามันหมิ่นจริง
ครับ ก็วิพากษ์วิจารณ์พอสมควรแหละฮะว่าคือต้องเข้าใจนะว่า
นะครับ อ่า
แหมก็ คดีแบบนี้นะคดีทางการเมือง
อืม ครับ
นะการวิพากษ์วิจารณ์ในทางการเมืองก็ต้อง ว่ากันไปตามกระบวนการนะ
ครับ
ถ้ามันเป็นการตรวจสอบหรืออะไรต่างๆก็ว่ากันไปก็แล้วแต่ว่าจะไปต่อสู้กันในทางคดีว่าเป็นยังไงว่าเจตนาเป็นยังไงแรงต่างแต่ว่าโทษเนี่ยนะครับเรื่องนี้เนี่ยครับ
ครับ คดีเนี่ย อ่า ครับ
จำคุกตั้งแต่1 ถึง 7 ปีนะปรับตั้งแต่
คดี
20,000 ถึง
หมิ่นประมาทศาลเนี่ยนะ
14,000 นะครับอันนี้ก็คือดูคือมาตรา 198 ผู้ใดดูหมิ่นศาลหรือผู้พิพากษาในการพิจารณา
ครับ
หรือพิพากษาคดีหรือกระทำการขัดขวางการพิจารณาหรือพิพากษาของศาลต้องระวังโทษจำคุก1 ถึง 7 ปีหรือปรับตั้งแต่
อืม
20,000 ถึง 140,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเดิมเนี่ยนะศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
วิพากษ์วิจารณ์ได้
ฮะ
ก่อนหน้านี้เพราะว่ามันเป็นคดีเขาเรียกว่าเป็นคดีที่ไต่สวนอย่างเปิดเผยไต่สวนแต่ว่าหลังจาก
อ่าครับผม อืม
ในช่วงหลังที่ผ่านมาก็มีการออกระเบียบ
ครับอืม
นะมาป้องกันห้ามวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าอันนี้ก็
อืม
คือผมมองดูนะมันกลายเป็นเรื่องการเมืองไงคุณชลิตพอกลายเป็นเรื่องการเมืองก็แน่นอนละฝ่ายที่มองว่า
ครับ
ศาลนะเอียงหรือศาลอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะเขาจะไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาเนี่ยก็ย่อมออกมาวิพากษ์วิจารณ์
อืม ครับ ครับ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็รับเรื่องความเสี่ยง
อ่า
เรื่องของการหมิ่นศาล
ครับ
นะก็ไป
คือ คดีความเนี่ย
ครับ
พันตำรวจเอกกฤษณะเนี่ยรองโฆษกสตชเนี่ยได้สรุปมาเมื่อสัก3 วันที่แล้วเนี่ยแถลงว่ามีการดำเนินคดีผู้ชุมนุมทั่วประเทศขนาดนี้แล้วนะในการชุมนุมของแกนนำคณะราษฎรในทั้งในกรุงเทพและในต่างจังหวัด170
ครับ ครับ
คดี
ครับ
แยกเป็นในกรุงเทพ110 คดีนะครับส่งสำนวนอัยการไปแล้ว21 คดีเกือบทั้งหมดเนี่ยมีความเห็นสั่งฟ้องแล้วก็รอส่งอัยการอีก4 คดี
ครับ
อยู่ระหว่างการสอบสวนอีก85 คดี
ครับ
เฉพาะแกนนำเนี่ยก็อยู่ใน110 คดีเนี่ยอันนี้ก็เพิ่มคดีไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
ก็ระหว่างนี้ก็ต้องแกนนำก็อาจจะ คือก็เดินขึ้นศาลนะทุกวันไปสอบบ้างเรียนบ้างก็ขึ้นศาลบ้าง
ครับ คุณชัยฤทธิ์นะแกนนำนะ
อืม
เหลืองแดงนี่ก็ยังไม่จบนะ
ครับ
กปปสเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
แต่ผมว่าอันนี้นี่น่าจะเดิน
ก็เดินขึ้นศาลกันอยู่พอสมควร
ราษฎรนี่น่าจะโดนเยอะเลย
ก็ไม่เป็นไรฮะ
แล้วก็ยังไม่จบด้วยความต่อเนื่องยังไม่จบอีก
ยังไม่จบยังตอนนี้ อันนี้แหละเราถึงมาวิเคราะห์กันวันนี้ว่า
ฮะ
เอาละแม้ว่าพลเอกประยุทธ์นะ จะหลุดพ้นคดี
ครับ
อันเนี้ยคือหมายถึงว่ามันก็มี 50-50 เหมือนกันนะในช่วงแรกๆก็อาจจะไม่เท่าไหร่แต่พอกระแส
อืม ตอนแรกมีลุ้นใช่ไหม
มีลุ้นในก
มีลุ้นว่าจะโดนใช่ไหม
ระแสมันเริ่มพัฒนาขึ้นมานะแล้วก็คือดูเหตุผลแล้วก็สุ่มเสี่ยงอยู่
อ่า ครับ
นะว่าอาจจะโดนหรือไม่โดนได้เพราะว่า
อืม
ตามรัฐธรรมนูญเนี่ยแน่นอนว่าการที่ ไปรับนะครับไปมีเขาเรียกว่ามีผลประโยชน์ทับซ้อนอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะขัดรัฐธรรมนูญแต่ว่า
อืม อืม
ครั้งนี้ดูมันถูกวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันนะว่าการตัดสินรอบนี้
ครับ
เหมือนกับว่า เขาเรียกว่าระเบียบของกองทัพบกนะฮะ
ก็เป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์ว่า
เป็นวิจารณ์ว่า
รัฐธรรมนูญหรือระเบียบเนี่ยใหญ่กว่ากันแต่ว่าทาง
ไม่ ใหญ่กว่ากัน ก็มีการล้อกันอยู่
ศาลรัฐธรรมนูญก็บอกว่ากองทัพบกเขาชี้แจงนะว่าการอยู่เนี่ยเป็นอิงตามระเบียบนะตามระเบียบที่ให้ทั้งสิทธิ์ของอดีตของผู้นำเหล่าทัพก็ดีแล้วก็เป็นผู้นำประเทศเนี่ยก็ควรที่จะมีการอารักขานะครับแต่ว่าทาง
ครับ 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 ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญทาง ฝั่งราษฎรก็บอกว่านี่เป็นเรื่องของประโยชน์ทับซ้อนรับมากกว่า
ครับ
3,000 บาทหรือเปล่าไปเทียบคดีชิมไปบ่นไป
ก็วันนี้นะฮะก็เรื่องนี้ยังไม่จบอย่างที่บอกแหละครับคุณเรืองไกรนะ
นะ ครับ
ก็ ได้ไปยื่นให้ประธานกรรมาธิการปปชคุณ
อืม
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเหมือนกันนะบอกว่าให้ไปร้องและเรียกมาสอบสวนนะครับว่าข้อมูลข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรกันแน่นะครับเพราะว่าคุณเรืองไกรบอกว่าชี้บอกว่า
ครับ อ่า อืม
ระเบียบของกองทัพเรื่องบ้านพักรับรองให้ผบ.ทบ.และอดีตผบ.ทบ.เนี่ยนะครับ เหมือนกับว่าไม่ได้มีการประกาศในราชกิจจา
อืม
ไม่มีกฎหมายรองรับหรือเปล่า
ครับ
นะปกติเนี่ยถ้าเป็นระเบียบต่างๆเนี่ยเขาจะ ออกประกาศนะในราชกิจจาต่างๆไม่ว่าจะสำนักระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีระเบียบอะไรต่างๆเนี่ยต้องประกาศแต่ว่ารอบนี้เลยอยากจะให้กรรมาธิการปปชซึ่งมีพลตำรวจเอกเสรีเป็น
อ่า อืม ครับ ประธานอยู่อืม
ประธานอยู่เนี่ย ก็เรียกมาเพราะว่า คุณเรืองไกรมองว่าอันนี้มันได้รับผลประโยชน์ค่าน้ำค่าไฟยังไงก็เกิน 3,000 บาท
อ่า
อย่างนั้นก็ต้องให้ทาง คุณเสรีเนี่ยนะครับในฐานะประธานกรรมาธิการปปชเรียกมาเพื่อจะได้มาไต่สวนกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ขณะนี้แล้วนะขณะนี้อย่าลืมว่าที่มีการพิจารณาเรื่องคุณสมบัติของนายกรัฐมนตรีเรื่องถวายสัตว์อะไรเนี่ยนะก็เป็นคู่กัดกัน
ครับ
นะ
ก็ต้องดูต่อไปว่าเป็นอย่างไรแต่ว่าอันนี้หมายถึงว่าเรื่องนี้ก็เดินหน้าต่อไปแต่ว่า
ครับ ครับ ครับ
ประเด็นก็คือว่าแม้ว่าพลเอกประยุทธ์นะ
อืม
จะหลุดคดีไปได้นะแต่ว่าปัญหาต่างๆเนี่ยยังไม่จบ
ครับ อ่า
โดยเฉพาะเรื่องม็อบเนี่ยคุณชลิต
ครับ
นะม็อบเนี่ยผมว่าก็ยังเดินหน้าไล่บี้อย่างต่อเนื่องนะคุณชลิตนะแม้ว่า
อืมอืม
ขณะนี้ก็แน่นอนหลายคนอาจจะมองว่า ม็อบอาจจะลดลงไป
อืม
นะแต่ว่า ทางม็อบเองก็บอกว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงสอบ
อ่า
นักศึกษาหลายสถาบันสอบซึ่งก็สอบจริงๆ
ครับ
นะครับสองก็คือก็บอกว่าชาวนาบางส่วนเนี่ย
เกี่ยวข้าวอยู่
เกี่ยวข้าวอยู่ทั้งภาคเหนือภาคอีสานอะไรต่างๆแต่หลังจากนี้
อ่า อืมเดี๋ยวหลังจากเกี่ยวข้าวอะไรมาอ่า
แต่หลังจากเกี่ยวข้าวแล้วหลังจากสอบเสร็จแล้วเนี่ยแน่นอนว่ากระบวนการในเรื่องการ
อืม ครับ
ขับไล่พลเอกประยุทธ์ก็ยังเดินหน้าต่อเนื่องไป
อ่า
ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้แน่นอนทำให้สถานการณ์ของพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ใช่ว่าจะดีขึ้นนะผมยังมองว่าสถานการณ์ของพลเอกประยุทธ์ยังต้องสู้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะดูเป็นรายวันอย่างเงี้ย
ครับ ครับ อ่า
ยังไม่สามารถที่จะแบบ ดูให้มีกระแส
ครับ
กลับมาความนิยมกลับมาเพิ่มเพราะว่า
อืม
ม็อบเองยังคงไล่อย่างต่อเนื่องแล้วก็ น่าจะมีกระบวนการยกระดับขึ้นจาก
อืม
ม็อบนะครับ ถ้าดูตามนี้นะคุณชลิตมองไงคุณชลิตมองว่า
ครับ ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยคดีของพลเอกประยุทธ์ในช่วงที่เป็นนายกเนี่ยปีกว่าเนี่ยนี่หมดไป3คดีแล้วนะที่มีการเคลียร์เรียบร้อยนะ
ครับ ครับครับ
3คดีเนี่ยถ้าเท้าความคือคุณสมบัติของพลเอกประยุทธ์
ครับ
นะครับในเรื่องของเป็นเจ้าหน้าที่รัฐไม่สามารถเป็นแคนดิเดตนายกได้
ก็ศาลรัฐธรรมนูญตีความไปเรียบร้อยแล้ว
อันนี้ก็ จบแล้วนะคดีที่2
ก็ คือไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
คดีที่2เรื่องของถวายสัตย์ไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ
ครับ
อันนี้ก็จบไปแล้ว
จบไปเพราะว่า
นะไม่รับคำร้อง
ไม่รับคำร้อง
อันนี้คดีที่3เมื่อวานนี้เรื่องบ้านพักก็ถ้าพูดถึงเนี่ยในเรื่องของคดีความที่คือถ้าเราย้อนไปถึงอดีตเนี่ย
ครับ ครับ
นายกรัฐมนตรีเนี่ยจะหลุดจากตำแหน่งเนี่ยถึงแม้จะมีม็อบมีอะไรก็ตามเรื่องคดีความเนี่ยมันก็ สำคัญ
เป็นทางลง
เป็นทางลงนะบางคนมองว่าเนี่ย
เป็นทางปลดล็อก
บางคนบอกว่าเมื่อวานคดีเนี่ยอาจจะเป็นทางลงปลดล็อกให้วิกฤตความขัดแย้งมันคลี่คลายตัวนะ
ปลดล็อก ครับ
อันนี้ไม่ใช่อย่างนั้นละ
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่อย่างนั้นในเมื่อพลเอกประยุทธ์ยังอยู่นะอยู่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินโอเคทำให้เป็นคุณกับพลเอกประยุทธ์เนี่ยผมก็มองว่าคืออย่างม็อบราษฎรเนี่ย
ครับ ครับ
อย่างที่เราคุยกันนะว่าเป็นม็อบระยะยาวเป็นม็อบที่รบด้วยทางความคิดนะ
คือเดี๋ยวก่อนไปถึงตรงนั้นคือว่า
ครับ นะ
คดีของพลเอกประยุทธ์นะ
ครับ
ก็ไม่มีแล้วมั้งฮะในศาลในปปช.ตอนนี้
ยังไม่มี
ไม่มีแล้วเพราะว่าเมื่อวานนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็ตีความเหมือนกันนะ
ครับ
อย่างคดีที่คำสั่งคสช.
คสช.
อันนั้นก็ไปฟ้องพลเอกประยุทธ์ไม่ได้อีก
เพราะว่า
ปิดทางแล้ว
เพราะว่าไม่ได้เป็นคสช.หรือเปล่าหรือรัฐธรรมนูญมันหมดไปแล้ว
ที่ใช้อำนาจคำสั่งคสช. รัฐธรรมนูญคือยกเว้นแล้วก็ดำเนินการสิ้นผลไปแล้วฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะไปฟ้องร้องเนี่ยไม่ได้
ไม่ได้
ฉะนั้นคดีของพลเอกประยุทธ์เนี่ยในเชิงที่ถ้ามันมี
ก็เป็น 4อัน
ก็ ถือว่า
หมดแล้ว
หมดเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่ว่าหมดแล้วจะไม่มีเพิ่มนะ
เคลียร์แล้ว ใช่ก็อันนี้เรามาพูดถึงกายภาพหรือม็อบราษฎรเนี่ยก็
ครับ
ในปีหน้าหรือว่าสิ้นปีเนี่ยคือเรามองว่าก็ยังลบยาว
ครับ
ก็ลักษณะเท่าที่เราดูเนี่ยในช่วง 4-5 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นลักษณะแฟลชม็อบใช่ไหมช่วงแรกเขาอาจจะไปกดดันตามสถานที่ราชการตามทำเนียบรัฐบาลใช่ไหมไอ้ตรงนั้นเกิดความสุ่มเสี่ยง
ครับ ครับ ครับ
ที่จะเกิดการปะทะกันใช่ไหมเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยเขาก็ไม่ยอมแหละก็จะใช้ฉีดน้ำแหละ
ครับ
ทีเนี้ยเราเห็นได้ว่าช่วงหลังเนี่ยม็อบเนี่ยเขาก็ไม่ไปเลือกไปปะทะในจุดที่ล่อแหลมนะเท่าที่ดูนะสำนักทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เขาก็ไม่ไปเพราะว่าถ้าเกิดการปะทะกันเมื่อไหร่มีการฉีดน้ำเมื่อไหร่เนี่ยผมว่าตรงนั้นมันอาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้ทั้งรัฐก็ดีหรือทั้งผู้ชุมนุมก็ดีคือรัฐก็อาจจะเสียเปรียบที่ไปป่าไปใช้ความรุนแรง
ครับ ครับ ครับ
แต่ถ้า รบอยู่ในที่ตั้งอย่างเช่นการจัดแฟลชม็อบไปเรื่อยๆตอนนี้เขาใช้ยุทธศาสตร์อย่างที่อยู่ที่ BTS เป็นหลักใช่ไหม5แยกลาดพร้าวก็ดีหรือราชประสงค์ก็ดีเนี่ยคือถ้าจะชุมนุมเพื่อหล่อเลี้ยงเนี่ยคือช่วงที่ผ่านมาเป็นการหล่อเลี้ยงกระแสหล่อเลี้ยงประเด็นใช่ไหมแต่ว่าก็อาจจะเน้นประเด็นเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ดีรวมไปถึงกับพลเอกประยุทธ์
ครับ ครับ ครับ
นะผมว่าในปีหน้าเนี่ยมันยังมีเหตุการณ์ที่ทำให้ชุมนุมได้ต่อเนื่องโดยเฉพาะเรื่องการร่างรัฐธรรมนูญการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย ช่วงนี้จะเป็นช่วงตั้งไข่ในเรื่องกำหนดกติกาว่าสสรเนี่ยจะตั้งมาแล้วเนี่ยจะอุดช่องว่างไม่ให้มีฝ่ายการเมืองหรือว่าพรรค
ครับ
ฝ่ายรัฐบาลเข้ามาแทรกแซงได้หรือไม่ในการตั้งสสรซึ่งตามร่างรัฐบาลเองเนี่ยมันมีช่องโหว่อยู่นะที่ให้รัฐสภาเนี่ยสามารถตั้งสมาชิกให้
ครับ
ตัวแทนสมาชิกรัฐสภาเป็นได้20คน
ครับ
คือตรงนี้มันอาจจะเป็นช่องที่คณะราษฎรเนี่ยใช้เรื่องของการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยมาเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆว่าการร่างรัฐธรรมนูญจะต้องเป็นประชาธิปไตยยังไงขณะเดียวกันภาคีต่างๆที่เขาเคลื่อนไหวเนี่ยก็ทำอยู่อย่างเช่นเรื่องเด็กเรื่องนักเรียนเลวเรื่องอะไรอย่างนี้นะ
ครับ ครับ ครับ
คือก็เลือกตั้งท้องถิ่นอะไรเงี้ยมันก็มีต่อเนื่อง แล้วแต่ว่าจะพัฒนาการเรื่องไหนเรื่องใดเรื่องหนึ่งไปแต่ถ้าวันหนึ่งมันมีการชนกันเมื่อไหร่หมายถึงว่ามีการ ใช้น้ำหรือใช้ความรุนแรงเมื่อไหร่อันนี้รัฐก็เป็นฝ่ายเสียเปรียบ
ครับ
นะรัฐก็ต้องเลี่ยงผมมองว่าอย่างเงี้ยคือถ้ายังมีม็อบเนี่ยมันก็ยังลบกันยังลบกันอยู่ยังไม่มีใครแพ้หรือชนะในทางการเมือง 100%
คือในทางการเมืองเนี่ยถ้าอยู่ในสภาพอย่างนี้คือรัฐบาลแน่นอนว่าลำบากในเรื่องการบริหารจัดการ
ครับ
ความสงบภายในประเทศให้มันได้เพราะว่าแน่นอนว่า เวลาม็อบเคลื่อนไหวนะครับมันก็มีผลกระทบตามมาฉะนั้นถ้ารัฐบาลแก้ไม่ได้รัฐบาลก็มีผลกระทบขณะเดียวกันเนี่ยคือว่าในปีหน้าเนี่ยผมเชื่อว่าฝ่ายค้านก็ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจตรงนั้นเองเนี่ย
อืม อ่า
ก็มันก็พุ่งเป้าไปที่พลเอกประยุทธ์โดยตรงอีกในเรื่องของการทุจริตซึ่งเป็นจุดอ่อนนะถ้าเป็นเรื่องทุจริตนะถ้ามีเรื่องทุจริตที่ฝ่ายค้านเนี่ย
ครับ อืม
ทำงานเข้าเป้าอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
อันเนี้ยก็จะเป็น เชื้ออย่างดีเหมือนกันที่จะทำให้รัฐบาลเองเนี่ยโดนหนักขึ้นม็อบเองก็อาจจะนำไปขยายผลอะไรต่างๆเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย4
ครับ อืม
เดือนเนี่ยถ้าเราประเมินการเคลื่อนไหวของม็อบก็คือว่าม็อบเองก็จุดติดในระดับหนึ่งที่กดดันรัฐบาลได้แม้ว่าจะไม่สามารถแก้ไขที่เป็นตัวรูปร่างของกฎหมายได้นะคุณชลิตแต่ว่ากระบวนการในเรื่องของความแข็งกร้าวของรัฐที่จะเดินโน่นนี่อะไรต่างๆเนี่ย
ครับ อ่า ครับ อืม
ผมว่าก็ปรับเหมือนกัน
ครับ
นะปรับตัวเหมือนกันปรับเพื่อยืดหยุ่นเหมือนกันแต่ว่าก็โอเคละมันยังไม่ได้ตามเป้าของ
อืม
กลุ่มของผู้เรียกร้องนะฮะ
ครับ
ก็แน่นอนว่าการให้พลเอกประยุทธ์ออกไปเนี่ยก็ยังยากอยู่เพราะเนื่องจากว่าพลเอกประยุทธ์เองกองทัพก็
ครับ
ให้ความร่วมมือนะ
อืม
ฝ่ายค้าน ก็เสียงไม่พอแน่นอนรัฐบาลประชาธิปัตย์ก็ยังจับมือแน่น ภูมิใจไทยก็ยังจับมือแน่น
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าการที่จะเอาพลเอกประยุทธ์ออกจากตำแหน่งยังคงยากอยู่แต่ว่า
อืม
ก็ตีให้ช้ำไปเรื่อยๆจน
อืม
สถานการณ์ที่พลเอกประยุทธ์อาจจะบริหารประเทศไม่ได้ก็ม็อบก็จะมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ประกอบกับเรื่องของปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าเพราะยังมองว่า
ครับ
แกนนำ ในรัฐมนตรีจริงๆเนี่ย ทั้งเรื่องเศรษฐกิจอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ฝีมือก็ยังไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ฉะนั้นเนี่ยในวันข้างหน้า
ครับ
ก็สุ่มเสี่ยงเหมือนกันที่จะ
อืม
ทำให้พลเอกประยุทธ์รัฐบาลพลเอกประยุทธ์อาจจะ เขาเรียกว่าล้มลงก็ได้นะครับในนาทีนี้นะในวิกฤตอย่างนี้แต่ว่า
อืม ครับ อืม
ปีนี้รอดแน่นอนแล้วคุณเจนิต
<laughs> ก็ใกล้จะหมดแล้ว
เพราะม็อบเนี่ยคิดไปปีหน้าแล้วเหมือนกันนะ
อ่า ม็อบเองเขาก็บอกนะคุณอานนท์นำพาว่าเรามาไกลไกลมากไกลจนแบบเราไม่คาดไม่ถึงที่เราจะมาไกลขนาดนี้
ครับ
ผมมองว่า4ประเด็นเนี่ยแหละที่จะเป็นจุดอ่อนของรัฐบาลก็คือว่า1เรื่องปัญหาสะสมเรื่องความเป็นคสช.
ครับ
นะความที่การปกครองกติกาที่ไม่เป็นธรรมประเด็นก็คือว่าเรื่องของความรุนแรง
ครับ
ถ้าใช้ความรุนแรงเนี่ยไปปะทะกับม็อบหรือไปจัดการกับผู้ชุมนุมเนี่ย
ก็ถ้าเกิดการ
นะ ครับ
เผชิญหน้าในลักษณะที่เขาเรียกว่า
อ่า ครับ
การใช้ความรุนแรงเกิดขึ้นเนี่ยก็จะเป็นปัญหาเหมือนกัน
อืม แล้วก็รวมไปถึงเรื่องถ้ามีการทุจริตคอร์รัปชันอย่างที่คุณวิษณุบอก
ก็เรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจ
แล้วก็เรื่องปัญหาการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
ครับ
นะ
ก็ยังเป็นเรื่องเดิมๆที่จะต้องพิสูจน์กันในปีหน้านะครับเพราะว่าสถานการณ์แบบนี้แน่นอนว่า
ครับ
ย่อมทำให้ หลายคนก็ต้องดูนะครับต้องติดตามว่า ท้ายสุดแล้วรัฐบาลเองจะ เดินหน้าไปขับเคลื่อนไปได้แค่ไหนอย่างไรแต่ว่าในช่วงระหว่างนี้ที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะสบายใจนะรัฐบาลนะเพราะว่ามีกระแสขึ้นมาทุกวัน
อยู่รอดปลอดภัย บางทีมันวันเดียวนะ
นะพลาดเมื่อไหร่ วันเดียว
วันเดียว
ก็เป็นไปได้นะครับเนี่ยทั้งหมดนี้จะเห็นภาพนะครับว่าการเมืองและก็เรื่องปัญหาภายในประเทศของเรานั้นมีเรื่องร้อนเรื่องอะไรทั้งหมดนะครับวันนี้เวลาก็หมดนะครับก่อนจากกันนะครับก็
ครับ
ขอฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะครับของธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับซึ่งก็ได้ออกสลากออมทรัพย์นะครับชุดธอส.ชุดเกล็ดดาวนะครับมีสโลแกนของ สลากออมทรัพย์นะครับชุดธอส.เกล็ดดาวเนี่ยนะครับบอกว่าได้ออมได้ดอกได้ลุ้นแถมได้บุญแบบไม่รู้จบนะครับกับสลากออมทรัพย์ธอส.ชุดเกล็ดดาวหน่วยละ 5,000 บาทเงินต้นครบดอกเบี้ยดีมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลทุกเดือนนะครับ รวม 24 งวดโดยรางวัลที่1นะครับมีมูลค่าถึง
อืม
สูงถึง1ล้านบาท รวมถึงยังมีรางวัลเลขท้าย2ตัวเลขท้าย3ตัวและรางวัลเลขท้ายสลับเลขท้ายเมื่อฝากครบกำหนด2ปีจะได้ผลตอบแทน 0.4% นะครับเปิดจำหน่ายมาตั้งแต่เมื่อวันที่ 20 ตุลาคมนะครับที่ผ่านมานะครับสำหรับลูกค้าใหม่ที่ยังไม่เคยซื้อสลากนะครับ จะต้องทำการเปิดบัญชีสลากผูกกับบัญชีออมทรัพย์เพื่อลงทะเบียนที่ Mobile Application นะครับ GHB All นะครับที่สาขาธนาคารอาคารสงเคราะห์ทั่วประเทศส่วนลูกค้าที่ซื้อสลากกับธนาคารแล้วสามารถซื้อผ่านสลาก
อืม
Mobile Application นะครับ GHB All ได้เลยนะครับและที่สำคัญเงินจากการขายสลากธส.จะนำไปปล่อยสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเพื่อสร้างโอกาสให้คนไทยได้มีบ้านได้ง่ายขึ้นนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์โทร 026459000 และเว็บไซต์ www.ghbank.co.th นะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ผมกับคุณชลิตต้องลาไปก่อนนะครับพบกับเราได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารบ้านของคนไทย
เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story